สวัสดีค่ะ อาจารย์วิสาขาผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำไฮโดรเจน วันนี้อาจารย์วิสาขาก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องภาชนะที่เหมาะสมกับการใช้น้ำดื่มไฮโดรเจนค่ะ ภาชนะที่ควรใช้กับน้ำไฮโดรเจน ก็ควรที่จะเป็นภาชนะที่สามารถที่จะเก็บไฮโดรเจนได้นานขึ้น อย่างเช่นภาชนะสแตนเลสที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรม เพราะว่านั่นค่ะ ถ้าเราใช้แก้วสแตนเลสสตีลที่ไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรม ที่เราไปซื้อกันตามตลาดนัดที่เป็นแก้วเยติเก็บความร้อนความเย็น แก้วนั้นล่ะค่ะก็สามารถที่จะเอาสารตะกั่วเนี่ยค่ะทำให้เราเนี่ยได้กินสารตกค้างสารตะกั่วได้นะคะ อย่างที่สองค่ะ ก็จะเป็นภาชนะที่เป็นเรียกว่าถุงอลูมิเนียมฟอยล์ก็จะมีภาชนะที่สำหรับเก็บไฮโดรเจนโดยเฉพาะเลย ก็คือถุงรุ่นนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เจ้าถุงนี้แหละที่สามารถที่จะเก็บไฮโดรเจนได้ดีเลยทีเดียว สิ่งที่ไม่ควรใช้ก็คือขวดพลาสติกเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าน้ำไฮโดรเจนเป็นน้ำที่เป็นน้ำโมเลกุลเล็ก และมีไฮโดรเจนสูง เราจึงไม่ควรใช้ขวดพลาสติกขวดนี้นะคะ เพราะจะทำให้มีสารปนเปื้อนหลุดออกมาทำให้เราต้องดื่มน้ำที่ปนสารปนเปื้อนด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นอันตรายมากเลยทีเดียวนะคะ และแก้วที่เราใช้กันตามบ้านทั่วไปก็คือแก้วพวกนี้นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าแก้วเหล่านี้ค่ะ ได้ผ่านกระบวนการความร้อน แล้วก็ได้มาตรฐานที่ไม่มีสารปนเปื้อน เราแนะนำว่าควรที่จะดื่มน้ำไฮโดรเจนสดๆจากเครื่อง เพราะไฮโดรเจนเป็นก๊าซนะคะ เพื่อออกซิเดชันกับออกซิเจน ไฮโดรเจนก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงจนไม่เหลือค่ะ เราจำเป็นจึงต้องดื่มน้ำไฮโดรเจนแบบสดๆจากเครื่อง หรือมีภาชนะอย่างเช่นแก้วสแตนเลสหรือถุงอลูมิเนียมที่สามารถที่จะกักเก็บไฮโดรเจนได้นานถึง เจ็ด วันค่ะ หากท่านใดได้มีเครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจน มีเทคโนโลยีของน้ำไฮโดรเจนอยู่แล้ว แนะนำนะคะ เราควรที่จะใช้ภาชนะในการดื่มน้ำให้ถูกเพื่อคุณภาพชีวิตของเรา เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา และการดื่มน้ำไฮโดรเจนทุกๆวัน ก็เป็นการที่เราได้เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ร่างกายเราผลิตอนุมูลอิสระจากการเผาผลาญได้ทุกๆวัน ขอทุกท่านเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ